ระหว่างทางนั้นท่านพบพระเยซูแล้วท่านก็บังเกิดใหม่ อาจารย์เปาโลนี่บังเกิดใหม่จริงๆนะคะ ท่านถูกรับไปสวรรค์ด้วยนะคะแล้วท่านก็เลยได้รู้ข้อลึกลับของพระปัญญาที่ถูกซ่อนไว้ตั้งแต่ปฐมกาลนะคะ อาจารย์เปาโลเป็นคนที่ศึกษาพระคัมภีร์เดิมอย่างเก่งมากเพราะเป็นฟาริสีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ตามืดบอดไม่ได้เข้าใจเลยพูดว่าพระเยซูมาแล้วยังไงฆ่าพระเยซูซะอีกแล้วก็เอาไปตรึงกางเขนก็ยังไม่รู้เลยว่าพระองค์มาแล้ว เรามีความคิดของตัวเองที่มันติดอยู่หลายอย่างเราถึงต้องขอพระเจ้าช่วยนะคะต่อมาค่ะ อุ้ย ต่อมา ใน2โครินธ์ก็ได้พูดว่า14ปีมาแล้ว นี่อาจารย์เปาโลกำลังพูดว่าท่านได้ไปสวรรค์14ปีมาแล้วข้าพเจ้าได้รู้จักชายคนหนึ่งในพระคริสต์เขาถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่3นะคะ ไปทั้งกายหรือไม่มีกายก็ไม่ทราบเพราะรู้สึกแต่ว่าไปนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเอาร่างไปด้วยหรือเปล่าหรือร่างอยู่ในโลกใน2โครินธ์12ข้อ4บอกว่าคนนั้นถูกรับขึ้นไปยังเมืองบรมสุขเกษมและได้ยินวาจาซึ่งพูดเป็นคำไม่ได้คือจะบอกว่าไปสวรรค์มานะคะต่อมาค่ะ ในกาลาเทียได้พูดถึงนะคะว่า ท่านเนี่ยไม่ได้รับการสำแดงจากสาวก หรือใครเลยแต่เป็นเพราะท่านไปสวรรค์เมื่อ ที่จะสำแดงพระบุตรของพระองค์ในตัวข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้าประกาศพระบุตรแก่ชนต่างชาตินั้นในทันทีนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ปรึกษากับเนื้อหนังและเลือดเลยไม่ได้ปรึกษากับมนุษย์คนไหนต่อมาค่ะ และข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อพบกับอัครสาวกก่อนข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าได้ออกไปยังประเทศอาระเบีย แล้วก็กลับมายังดามัสกัสอีกแล้ว3ปีต่อมาก็ถึงไปหาเปโตรที่เยรูซาเล็มแสดงว่าเปโตรก็ไม่ได้สอนเขา เขารับจากพระเจ้านะคะ แต่และเสร็จเรียบร้อยพักอยู่15วันแต่ข้าพเจ้าไม่ได้พบอัครสาวกคนอื่นเลยนอกจากยากอบน้องของพระเยซู ซึ่งตอนนั้นน้องพระเยซูก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะต่อมาค่ะนี่ก็เล่าให้ฟังว่าฉันได้รับจากสวรรค์โดยตรงนะคะดังนั้นสิ่งที่เปาโลได้รับไม่ได้เป็นสติปัญญาที่มาจากมนุษย์ แต่ท่านรับขึ้นไปในสวรรค์และได้รับเหมือนกับอาจารย์เควินนะคะท่านขึ้นไปและพระเยซูพูดด้วยและโดยเฉพาะในยุคสุดท้ายพระองค์จำเป็นจะต้องพูดเพื่อให้เหมือนกับชัดเจนในสิ่งที่เราจะปฏิบัตินะคะ